เหยือกน้ำนะคะ นิทานเรื่องนี้ กาลครั้งหนึ่งมีเจ้ากาดำปากสีเหลืองตัวหนึ่ง มันพยายามหาก้อนกรวดหรือก้อนหินไปใส่ในเหยือกน้ำ อืม ก้อนหินอยู่ไหนนะ อืม เอ๊ะ เอ๊ะ อยู่นั่นไง เจอแล้ว ก้อนกรวด อืม กลับไปใส่เหยือกดีกว่า ณ บ้านของชาวเขาคนหนึ่ง มีกาสองตัวอยู่ในนั้นอยู่ก่อนแล้ว เอ๊ะ ใครน่ะ อึ๊บ เอื้อ อื้อ พี่กากาจะได้กินเมื่อไหร่ รอแป๊บนึงนะจ๊ะน้อง เดี๋ยวพี่จะพยายามหาทางให้ได้ รอแป๊บหนึ่ง พี่ไม่ใช่ยอดกานะน้อง รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันก็ได้ อึ๊บ เฮ้ย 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 ยากจริงๆเลย เฮ้ย รอแป๊บเดียวนะจ๊ะน้องสาลิกา พี่คะเร็วๆหน่อย หนูหิวน้ำแล้วนะ อ้าว ทำอะไรกันอยู่ ทำอะไรกันอยู่น่ะ อ้าว พี่ยอด มาทำอะไรแถวนี้ล่ะ นี่แก ฉันไม่ทำพยายามวิธีโง่ๆแบบแกหรอกนะ รอตั้งนานกว่าจะได้ เฮ้ย เหนื่อยเปล่าๆเลย ฮ่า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  นี่ มันชักจะมากไปแล้วนะ ทำอะไรมั่งสิ นี่แกถ้าเกิดเป็นรอยอย่างแก ทั้งชาติหนึ่งก็คงไม่ได้หรอกมั้ง เชอไอ้เชอกว่าจะได้คงนานละมั้ง อย่างเงี้ย ทำมาปากดี นี่ มันชักจะมากไปแล้วนะ มาทำตาใส่อย่างนี้ใส่ฉันเหรอ ฮะ อะไร อะไร นายนะเริ่มก่อนไม่ใช่ หยุดเดี๋ยวนี้นะ พอได้แล้ว เออ คือว่า นี่ ทำไมไม่หารีบๆหาวิธีทำให้กินน้ำได้ทีเร็วๆสิ รอรอรอแป๊บนึงนะจ๊ะ รอแป๊บนึง รอแป๊บนึงนะจ๊ะน้องสาลิกา ใจเย็น เออ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ลองดูอีกทีก็ได้ เผื่อจะได้ ครั้งเนี้ยเชื่อพี่เถอะ มันต้องได้แน่ๆ อืนโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย อะไรเนี่ย เหยือก เหยือกน้ำ เหยือก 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 อย่า อย่านะ อ้า อย่า อย่า อย่าหล่นนะ อย่าแตกนะ เอ้ย เพ่ง เออเอ้ย โอ้ย มันยากมันเย็นอะไรอย่างนี้เนี่ย ฉันไปหาแหล่งน้ำดีๆดื่มเอาก็ได้ อย่างนี้อีกตั้งนาน เฮ้อ กว่าจะได้ก็อีกนานเป็นปีแล้วละมั้ง ฉันไปก่อนละ น้องสาลิกาจ๋าอย่าร้องไห้นะมีพี่ยอดอยู่ทั้งหมด พี่ยอดขา น้องอยากดื่มน้ำ ได้เลยจ้ะ รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ ค่ะ จะรอ เร็วๆนะคะพี่ยอด อืม แล้วมันก็บินไปหยิบ ไปจิกหัวกอดน้ำมา ก้อนแล้วก้อนเล่า มันไม่พยายาม มันไม่ละซึ่งความพยายามในการ ที่จะได้ซึ่งความสำเร็จของมันมา เอ้ยพี่ยอด น้องสาลิกาจ๋า เอาเลยจ้ะ ดื่มเลยจ้ะ ได้แล้ว อืม ขอบคุณค่ะ และมันก็คงรักด้วยกันตลอดนานเท่านาน อืม ตะวันสวยจริงๆเลย เอ๊ะ นั่นพี่ นั่นพี่เขาไม่ใช่เหรอคะ เฮ้ย เหนื่อยจริงเลยน้ำ น้ำอยู่ไหนน้ำ อืม อืม เราชวนเขามากินด้วยกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราความพยายามและสติปัญญาเป็นหนทางแก้ไขปัญหานะครับ สำหรับวันนี้ลาก่อนครับ